โอ้โห ตายแล้วพายุชัดๆโอ้โห ที่ Impact เมืองทองก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเราใช้ในงานมหกรรมใหญ่ๆระดับประเทศ
ตรงนี้มันเย็นมากเลยค่ะ
รู้สึกว่าเย็นแบบสบายๆนะคะ
เย็นสบายเลยค่ะ
ทำลมเย็นในแบบพายุกันเลยแล้วกันโอ้ Hydrowind เย็นแรงประหยัดทนทานรุ่นใหญ่ big size อย่างนี้ใช้งานง่ายมากกดปุ่มนะครับนี่เบอร์หนึ่งนะเรามาทดสอบแรงลมกันนี่แค่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งก่อนแรงลมก็นี่แหละครับประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมง 18-20 นะนี่แค่เบอร์หนึ่งอ้าวมาลองเบอร์กลางหน่อยมี12เบอร์เนี่ยเอาเบอร์6นะเบอร์6โอ้โหดู นี่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงลม เย็นแรงประหยัดทนทานเอาเบอร์12เข้าไปเลย แรงที่สุดโอ้โห ตายแล้วพายุชัดๆโอ้โห เกือบ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะนี่ดูโอ้โห โอ้ยจะบอกว่าเย็นแรงประหยัดทนทานแล้วก็ที่สำคัญงานใหญ่ๆที่ Impact เมืองทองก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเราใช้ในงานเปิดตัวสินค้าเปิดตัวงานมหกรรมใหญ่ๆระดับประเทศใช้ Hydrowind ไว้วางใจ Hydrowind มีคนถามผมนะครับว่า Hydrowind เนี่ยมันคือพัดลมไอน้ำหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราคือระบบทำลมเย็น EVAP นะครับโดยเฉพาะรุ่นใหญ่รุ่นพี่บิ๊กอย่างนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นรุ่นที่ทำลมเย็นได้เย็นมากๆถ้าในภาษาชาวบ้านทั่วไปที่เป็นระดับแบบเอาไปพัดลมที่ใช้อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าพัดลมไอเย็นไม่ใช่พัดลมไอน้ำนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ได้พ่นออกมาทำให้หัวเราเปียกอันนี้เป็นระดับอุตสาหกรรมเรียกว่าระบบทำลมเย็น Evaporative Air Cooler นะครับหลักการทำงานง่ายๆนะครับก็เอาลมร้อนหรือลมปกติอากาศปกติเนี่ยผ่านเข้าไปที่เครื่องนะครับแล้วก็แผง Cooling Pad ที่มีคุณภาพสูงแล้วก็มีน้ำผ่านเข้าไปทำให้ลมที่ดูดเข้าไปถูกดูดเข้าไปเนี่ยเป็นลมเย็นจากลมร้อนเป็นลมเย็นแล้วพ่นมันออกมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่พัดลมไอน้ำนะครับอย่าเข้าใจผิดมันคือระบบทำลมเย็น Evaporative Air Cooler แล้วอย่างเครื่องนี้รุ่นใหญ่อย่างนี้240 ลิตรที่บรรจุน้ำได้เนี่ยใช้ได้ทั้งวันเปิดได้ทั้งวันอ้าวจะให้ดูตัวอย่างงานที่ Impact เมืองทองนะครับก็ซื้อเราไปใช้นะครับกับ Hydrowind รุ่นใหญ่ๆอย่างนี้พี่บิ๊กพี่เบิ้มแบบนี้เย็น แรงประหยัดทนทานยังไงอ้าวเย็นแน่นอนผ่านน้ำรุ่นนี้เครื่องนี้เนี่ยเครื่องนี้เลยเนี่ยผมใช้มา2 ปีแล้วการดูแลรักษาก็โคตรง่ายเลยก็แค่ขันน็อตออกมาที่แผงพวกนี้ถอดแผงออกมาฉีดน้ำล้างๆล้างๆใครทำก็ได้ไม่ต้องใช้ช่างเลยฉีดน้ำล้างหน่อยล้างถังให้สะอาดหน่อยทุกๆ1 เดือนหรือ2 เดือน3 เดือนก็ได้แล้วแต่ว่า คุณใช้งานในหน้างานแบบไหนส่วนใหญ่แล้วคนที่ใช้ระบบทำลมเย็นอย่างนี้อย่างเช่นงานที่ Impact เมืองทองธานีก็ไปใช้ในโถงใหญ่ๆเพราะที่นั่นเนี่ยต้องบอกว่าคนเยอะเวลามีงานจัดงานเนี่ยคนจะเยอะมากแล้วก็เอาไปช่วยเติมความเย็นที่เขามีแอร์อยู่แล้วนะก็ไปช่วยได้และสำหรับธุรกิจที่เป็นร้านอาหารต้องเรียกว่าเหมาะที่สุดเลยนะครับเพราะนี่ทำมาเพราะว่าเชิงพาณิชย์และระดับอุตสาหกรรมค่าไฟเท่าไหร่ตัวใหญ่อย่างนี้อ้าวให้ทายเปิดวันละ8 ชั่วโมงนะครับไฟ 1,100 วัตต์เปิดวันละ8 ชั่วโมงนะครับ1 เดือนเนี่ย30 วันเนี่ย 1,056 บาทนี่คือค่าไฟเย็นมาจากนี่ระบบน้ำแรงมาจากด้วยนี่เลยเบอร์12นี่มี12เบอร์นะครับแรงมาจากมอเตอร์ทองแดง 100% ทนทานแน่นอนโอ้โหดูตอนนี้ หมุนเข้าไปโน่น จะ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว โอ้โหหัวสั่นหัวคลอนเลยมึงตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวเหมาะ สำหรับธุรกิจร้านอาหารร้านหมูกระทะร้านกลางแจ้งหรือร้านที่อยู่ในระบบปิดจะเอาไปช่วยแอร์คุณก็ได้ถ้าแอร์คุณยังเย็นไม่พอ ความเย็นไม่ถึงก็เอาไปช่วยได้เดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าใช้ยังไงนะครับเรามีตั้งแต่รุ่นใหญ่พี่บิ๊กเบิ้มแบบนี้รุ่นพายุแล้วกันพายุบูแคม12 ระดับความแรงรุ่นกลาง6 ระดับความแรงนะครับแล้วก็รุ่นเล็กสุดของเรา3 ระดับความแรงเย็นแรงประหยัดทนทานครบจบไม่ใช่พัดลมไอน้ำนะครับเป็นระบบทำลมเย็นเย็นแค่ไหนลองไปฟังจากผู้ที่มาร่วมงานที่ Impact เมืองทองก็แล้วกันนะครับ
โอ้โหได้มาเย็นตรงนี้มันเย็นมากเลยค่ะ Hydrowind นะคะ เย็นมากเลยค่ะทำตอนแรกมานี่นะคะ ผมยังไม่แห้งเลยค่ะ ตอนนี้ผมแห้งแล้วปลิวว่อนเลยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยก็อากาศดีครับ เพราะว่ามีแบบว่าลมเย็นนะครับผมไม่ใช่แค่แบบว่าเย็นอกเย็นใจนะครับ แล้วก็เย็นกายด้วยครับผม
เย็นสบายมากค่ะยืนตรงนี้
ก็รู้สึกว่าลมเย็นสบายแล้วก็ไม่รู้สึกถึงเสียงรบกวนนะคะ
รู้สึกว่าเย็นแบบสบายๆนะคะ ไม่ได้หนาวจนขนลุกสำหรับคนขี้ร้อนน่าจะชอบเลยค่ะ จริงๆ ตอนแรกเดินผ่านอะตกใจนึกว่าลมอะไรเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ เสียงเบามากขนาดยืนใกล้ๆยังไม่รู้เลยค่ะ
มาถึงปุ๊บคือด้วยแรงดึงดูดของพัดลมและความเย็นสบายมาหาพัดลมก่อนเลยฮะ ส่วนตัวชอบลมโฟอยู่แล้วนะฮะ และด้วยพื้นที่ที่กว้างก็มีความถือว่าเย็นสบายดีฮะ
วันนี้อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ก็ลมแรงค่ะ เข้ามาแล้วคือเหมือนแบบ คนละโลกเลย คือเย็นสบายเลยค่ะ
เย็นฉ่ำดูสิคะผมปลิวหมดเลยนะคะ ถ้ายังไงใครที่อยากสนใจที่เป็นธุรกิจอาหารหรือว่าธุรกิจใหญ่ ๆ ค่ะ เชิญใช้บริการตรงนี้ได้เลยค่ะ Hydrowind นะคะ